เอา ไอ้ คุณโจรช่วยหน่อย
อะไรอ่ะ เอา
พี่รีบแม่งกอดเพชรแล้ว
เอานี่ไง
คุณโจร
กำลังไป
ช่วยด้วยพี่ลิงกอดเพชร
<laughs> มีท่าไหนน่ะ
ไม่รู้จู่ๆมันก็วิ่งเข้ามาใส่แป๊บแป๊บแป๊บออก เอาโจรนำมาผมจะทางไปไม่ได้
โอ้โหแต่งตัว วิ่งตรงตรง
เอา
ตรงไหนเนี่ย
ผมเป็นมาตัวอี้อยู่
เนี่ยวิ่งตรงมา
หายไป
ประตูก็ทำไว้ซะเด่นเลยสีเขียวอ่ะนี่แหละ
ก็เครื่องฟาร์มเวลของคนมิกกี้
ลงไปดิ ประตูสีเขียวอีเนี่ยลงไปก็ถึงแล้วเนี่ยทำทางไว้อย่างดี
ซ่อมให้แล้ว
โจคุณโจรอย่าเพิ่งเข้าไปผมขอเก็บของก่อนอย่าเพิ่งเข้าไป
โอ้โห เดี๋ยวลบจะสู้มัน
ยังคุณโจร
<laughs> มาเยอะจังเฮ้ยเดแมน มานี่ดิ มาสิ มาสิ สิ
เอาเนี่ยขึ้นบ้านทีไม่ท้อมั้งเหรอ
มาสิ มาสิ
อะไรนะ
ขึ้นบ้านทีไม่ท้อมั้งเหรอ
มา
ผมเคยสร้างบ้านที่มันเฮียกว่านี้ก็เคยมาแล้ว
กูฟันมึงไม่โดนเลยเฮ้ยมึงเป็นไรอะมึงวาร์ปไปทำไม
อันนี้ อันนี้นะว่าง่าย อันนี้นะว่าเป็นอะไรที่ง่ายๆอยู่นะเพราะว่าผมต้องนั่งแก้เป็นชั่วโมงกว่าจะเข้าได้
อุ้ยไอสัตว์โอ้โหตอดหลังกูโอ้โหจี้หลังกูเลยเหรอจี้หลังกูเลยเหรอ
มาพร้อมแล้ว
หนึ่ง
พร้อม
โอเค
มาดิ
สอง
อะไรอย่าง
มา ไอสัตว์มึงไปไหน มึงวาร์ป
โจรคุณโจร
ธนูพร้อม
มึงจำสักแกเยอะเกินไปแล้วไอสัตว์
มี ender pearl ไหม
กูมองไม่ทันเลย
เอาก็ โอ้โห
โคตรจำเลยมึงจำเกินไปแล้วมึงโยก
โอ้ โห
เกิน
เออ
ว่าคุณโจรขอหน่อยขอ
หมู่บ้านกูไม่ได้ดันบนไดสักที ขึ้นยากเหลือเกิน
เป็นอะไรกันเนี่ยฮะ
ว่างครับผม
เฮ้ยปลาโลมาเหรอไม่มีปลาโลมา
ลงมา นอน
ไปไหนแล้วโอ้โหมันว่ายเร็วมาก
จะฆ่ามึงโลบาเข้ามา
โลมาใช่ไหมไม่ใช่ฉลามนะไม่กระโฉบ
เขามี เกมนี้ไม่มีฉลามไม่มีฉลามข้ามมังกรเสร็จมา
ไม่มี
เฮ้ย
ไว้กันไหมผมจะไปหา
มันว่ายตามเราอะ <laughs> โลมาว่ายตาม
ใช่ผมไอใช่โลมามันจะว่ายตาม player เวลา player อยู่ในเขตทะเล
ซ้อนเลย
สอนร้อนเลย
ซ้อนเลย
อย่าซ้อนสามนะอันตรายอย่าตำรวจจับเอายังไงล่ะ
เอา
ไป
ข้างหน้า
คนยัง โชเฟอร์เปลี่ยนโชเฟอร์
เปลี่ยนโชเฟอร์ที่ขับไม่ค่อยเป็นอยู่
เฮ้ยหมู่บ้าน
ทำไมเราเล่นมุกแบบนี้กันวะเนี่ย
เอาละปล้นเลยจังหวะนี้เอาละเอามารูดเลย
ปน
แล้วจะเอาหมู่บ้านทำไมว่าเรารีได้
รูดเลย
ไปปล้นกัน
ปนก่อน
ผมเฉย
ว่ากัน
กูรูดเลย
เฮ้ยดูแกะมันเกิดสิ
เฮียแบบคนบุบะ
มันเกิดอยู่ตรงผายืนกันสองตัวซ้อนกัน
เดี๋ยวผมโยนเองผมโยนเอง
ยัง
ยังไง
เอ้า
ไปย้อนกลับอ่ะ
รูดของอยู่
ไปทางหลัง
ย้อนกลับ
เฮ้ยกลับหลังนี่
เฮ้ยลุง
อย่าบอกเฮ้ยอย่าบอกนะว่าอยู่ใต้หมู่บ้านอ่ะ
ไม่ดู ลองเดินออกไปหมู่บ้านแล้วก็
ไม่รู้ขุดลา
เฮ้ย
กดอีกรอบ
ก่อน
เฮ้ย
อ้าว
มันวนว่ะมันวนว่ะ
อยู่ตรงผม เมื่อกี้มังกรมา
ยัง
อ่า
ทางผมยังไง
ชัดเจนใต้หมู่บ้าน
ใต้หมู่บ้าน
ลงนั่งลง
ยังไงอะขุดเลย
นี่
อ่ะนี่อ่ะ
เลยเอา เฮ้ยแกขุดดิ่งดิขุดแบบบนไดลง
เอาสุด เดี๋ยว ทำเป็นทางขึ้นไปด้วยดิทำเป็นทางขึ้นไป
ไม่
เอาให้คนอื่นลงด้วยไม่มีพวกดูไปแล้วพุ่งไปเลย
มี เอาชิบหายแล้ว
จะเลยเดี๋ยวโอ้
มึงเดินหาก่อนไหม
ลง
เอ้ยเจอละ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 
เรียบร้อย
วาย
เสียงดังตุ๊บเลย
เอาวางน้ำก่อน
โอเค
อ่ะ
บอกช้าไปเลยผมบอกแล้ว
ค่อยๆลง
ไปลุย
เรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยว
เย้เราถึงแล้ว
เก็บ
ต้องขุดประตูตอนเนี้ยตอนนี้หาประตูก่อน
จะเป็นบ่อโดด นั่นก็คือบันไดวนขึ้นไปจากชั้นบน
แล้วเราจะจำทางไม่ขึ้นไม่ได้
เออ
กล่องกับดัก
เจอมีแต่แก๊ปครับผมโอ้แม่งตันหมดเลย
อ๋อ ระเบิด
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิ
TNT สินะ
นจะหาไม่เจอ
มันต้องขุดปะ
ตันหมดเลยอะมองก็ตันตรงนี้ก็ไม่ใช่
TNT เฮ้ยจานเปิดกล่องเหรอ่ะ
อ้าวทำไมเหรอใครทำไปเถอะ
เดี๋ยวก็ตูมตามแล้ว
อ้าวมันมีกับดักเหรอ
ด้านบนตันครับผมด้านบนตัน
กังง้างซะเต็มที่เป๊ะ
งั้นก็ขุดข้างล่าง
เปิดซีซัวตูมตามเลย ช่วยไม่ทันนะ
มีทางไปต่อมีทางลงต่อ
เราไปอัดอยู่
เอ้าไม่ใช่แม่งขุดเรือทำไม
จำทางไม่ได้เอาแล้วหลงเลย
ผมว่าอันนี้ผมว่าเราออกจากทางแล้วนะ
มีอะไรไหม
เอาไงต่อดี
ไม่ได้เรา
ก็ขุดไปเลยขุดขุดขุดเลาะๆหาๆเดี๋ยวก็เจอ
ข้างล่างก็ไม่ใช่อ่ะเป็นรูเฉยๆเลย
ลูกกระตาไปมุม
โยนไหมโยนไอ้ลูกตาไหมให้มันชี้อีก
ไม่ครับผมลูกตาแค่ทำหน้าที่ในการบอกตำแหน่ง stronghold ไม่ได้บอกตำแหน่งของ Nether portal
แม่หนูหลง
ขุดทิ้งหมดเลยตลาดรู้เหรออุ้ยเดี๋ยว silverfish มาอยู่ตรงนี้แหละ
เฮ้ยเจอสมุดเต็มไปเลย
เฮ้ยตรงไหน
ตรง
ไหน
หมายความว่าไงจะ
ผมชื่อผมมา
ไหน
นี่
ขุดมั่วๆก็เจอ
ไหนไป
อุ้ยขี้ลวง
ชื่อผม
ชื่อจะแล้วเราก็ลงล่างอย่างเดียวเลย
อุ้ย
เดี๋ยวผมทำทางไป
เฮ้ยนี่ไงจริงด้วย ห้องสมุด
ตามมา
ทุกคน
เป็นไงล่ะ
ได้เวลาลื้อกันละ
แม่นไหมล่ะแม่นไหมล่ะคม
ลือแล้วโอเค
ลื้อไหมล่ะ
สวย
ลือ
ผมคม
ลื้อไหม
ลือยากเลยอยากได้กล่องอ่ะลือมาตรงนี้
ที่นี่มันไม่มีกล่องระเบิดไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยผมเจอแล้ว
ฮะเจออะไร
มาชื่อผมเร็วเจอไอ้ประตู
อ้าวเจอแล้วเหรอ
นี่เป็นไงผมคม
ทุกคนกำลังเจาะกันอยู่นะ
เอาละ
เขากำลังลื้อหนังสืออยู่เลย
ตรงไปบล็อกนรกบล็อกนรกไป
ใครมีโต๊ะคราฟมั่งขอโต๊ะคราฟหน่อย
ผมมี
ไหน
เดี๋ยวผิดทาง
กันบล็อกนรกอยู่นี่
ทำน้ำ infinity แป๊บ
ลิ้นพัน
เกิดอะไรขึ้นใครเป็นคนเปิดพิธีให้จานจอไหมโอเค
เอามาครับ
เออชิบหายแล้วกูหยิบยากันไฟมาทำไมเนี่ย
ไม่เป็นไร
เอาคนที่เชี่ยวชาญนะ
เอา
ป่าพร้อมไหม
เผื่อแบบไปสถานที่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไป พร้อมกัน
ไปพร้อมเลย
รีบจังเลยเว้ย
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยว
ดูคน
โอเค
นี่
โอ
คนก็
กดเครื่อง
้ไปแล้วไหนโชว์คอมเมนต์หน่อย
ขึ้นอยู่ ทำน้ำ infinity ก่อนเดี๋ยว วางน้ำก่อนเราตายแล้ว
โอ้โห มันค่อนข้างที่จะแม่นอยู่เดี๋ยวผมไปเอาตรงกองนั้นอีกอันนึง
เดี๋ยวกองผมไปผมไปจัดการนี่
วาง
หกเหลือตรงไหน
เดี๋ยววางน้ำแค่
เดี๋ยวลงกองครับผม
ทำ มันเป็นดี
หมดแล้วนี่วะ
ยังเหลืออีกหนึ่งอัน
ตรง
โอ้
คุณน
เดี๋ยว
ยผมจัดการเอี่ง
ไปเอาอยู่โอ้โหเลือดมันไปโคตรเร็วเลยยังไม่ทันทำอะไรเลย
จะตาย
ผมตีเข้าไปตีใช่ไหม
ก่อนแต่ไม่ฮิตบล็อก
นี่
โอเคครับผม
ธนู
อ่ะทำไมทำอะไรไม่ได้
มองหมด
เอ้าไอ้ Enderman บัง หูเสียงโคตรดัง
ไม่ใช่ไงเรือ
ว่ากัน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยว ค่อยไปมันตัว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวมึงอย่าโยกสิ
โดน
ไหนไอตัวไหนกล้าเข้ามา
โอ๊ย แม่งเอ้ยอยู่ตรงไหนวะอ้าวทำไมบล็อกน้ำมันโผล่มาแค่นี้ เออ
โอเค
ตายแล้ว ชิวนะ
Enderman อย่าบัง
คุณยังไม่ได้ทำอะไรเลยจะตายแล้วโอ้โหโหดกันจังเลย
ดูครับ ดูของแล้วดีฟูฟูทั้งนั้น
อยู่ในบ่อแม่งเลยเอ้า
โอ้ย
ไอ้มึงเรียบร้อย
เรียบร้อยตายแล้วก็ได้ตีหน่อยเยอะจบเลย
ออนไว้เลยเดี๋ยวคุณพี่กีเอามาก่อน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
เอามา
มีใครได้เอาทอดมาหรือเปล่าเอามาเก็บไข่มาวะ
พ อมา
พอมา
เย้ แล้วก็ไปไหน
เออเกือบโดด
ไข่โคตรใหญ่
อันนั้นอยู่ไหน
เรียบร้อย
ไอ
ไข่ใหญ่ได้เราอะ
อันนั้นอยู่ไหน
อะไร
เอางี้นะทุกคนฟาร์มเดี๋ยวฟาร์ม Ender Pearl ก่อน
ไป
เฮ้ยจะตายจะตายจะตาย
โยกเหรอโยกเอ้าเฮียมึงโดนหลบธนูเอ้ยเดินหลบธนูเฉยเลย
ดาบ เดี๋ยวนะไปนึงผมขอเอาคอนบางไก่ไปเก็บในกล่องที่ใน
เฮ้ยมีเสาแสงมีเสาแสงอยู่ตรงนี้ด้วย
ใกล้อันนั้นก่อนนะ
ตรงไหนคุณโจตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ถ้าเรา
ตรงผมเอ้าหายไปแล้ว
โอเคโอเค
อ๋อ
เดี๋ยวนะครับ
ตอนแรกมีแสงตอนนี้หายไปแล้ว
อันนั้นไปนี่
เป็นเก็บเอง
ของใครเนี่ยเอ้ยจะตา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 ย
คนอื่น
เอาอ้อช่วยช่วยช่วยเอ้าไม่นะ
โอ้ย เรียบร้อย
ใครไปมองแล้วมันของใครวะ แล้วเซตเตียงไว้มัน
ตายต่อหน้า
นี่ของนะยัง
ยาว
ต่อตาเลยอ่ะ
ไม่ใช่เราเวลไปหมดเลย
โอ้แตกเหี้ย
เยอะเวลก็
ใช่
เมื่อกี้ของเข้าตัวใครไปหรือเปล่า
ไม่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 
ไม่มีครับ
โยนทิ้งละของหายไปแล้ว
ไอ้เหี้ย หมดเลยไม่ถูกไปหมดเลย ไม่หรอกมันคือมันเสียดายเลยเวลมันเยอะ
โอ้ยโดนตี
ติดไฟทุกอันเลย
เข้าเลยไหม
เข้าเลยเหอะเข้าเลยเหอะ
รำคาญมันมากเลยไป
เรียบร้อยคนแรกไปคนที่สองสามไป
สภาพพื้นที่
เดี๋ยวตามไป
เดี๋ยวนะ
ดีไหม
หวานเดี๋ยวนะหวานผมอยู่ไหน
เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว Endermite มันเกิดเลยเหรอ
อ๋อไม่ได้เอามา
เออมันลอยถี่จัด ทำไงอะไปยังไงอะ
โอเค ไปที่พอใส่ในนั้นเลย
ปลาเนี่ยพอใส่ไอ้นั่นน่ะ
ปลาละโอ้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 โดนตี
ใส่ในตรงช่องว่าง
แวบวับแวบมาละ
เฮ้ยเห็นนะเฮ้ย ขอกันนะอย่าตกโลกตายครับผม
ไม่น่ะตรงเรือนมีเรือนี่
มีเหรอไม่มี
นะด้านขวาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว
ด้านขวาไหน
มันจะเป็นปราสาทแต่ว่าเรือมันต้องมันเป็นอีกเป็นเรือแยกเลย
ใช่ใช่มันเป็นก้อนแยกออกอะ
เรือมาสูงครับผม
ก้อนแยกออกมา
มันจะเป็นรูปเรือนะอาจารย์เป็นรูปเรือเลย
ด้านซ้ายอะด้านซ้ายอะ
ผมอย่าอุ้ยอย่ายืนแบบนี้สิ
โอ้แบบเสียวมากอะนะ ถ้าต่อแบบนั้นอะเสียวอะแบบกดชิปดีแทบจะ ทะลุเป็นพิมพ์อะ <laughs> กดทีมองไปข้างล่างอะ
แต่ผมยังได้ shulker box มากกว่า
ว่า
น่ะไม่มีเรือสองอันนะ
อ่า ฮะใช่เหรอ
มันไปไกลๆอีกอันนึงอะ
โอ้โห
ถัดจากอันเนี้ยนะ
ใช่
แม่ง
มันจะมีปะ
แล้วทำไม Endermite ใน Bedrock มันเกิดง่ายจังอะ
เนี่ยตรงที่ทำทางอะ
จะถาม
อุ้ยเชี่ยตกโลก
แล้ว เอ้า
ฮะ
เรียบร้อย
อ่า
เรียบร้อยแต่
เรียบร้อย
ขอกันนะอย่าตกโลกตายครับผม
แตกเลย
แตกหนึ่ง
ไอ้เหี้ยของมันเลย ไอ้เหี้ยโลก
แตกหนึ่งสวยพี่
ของ
โอ้ยแล้วของ
สวย
<laughs> ไกลๆจะ
เห็นแล้ว
มีสาม
มีอันเล็ก
ด้านขวา
อันเลยครับผมมีสามอันเลยที่เป็นปราสาท
สามเหรอเอาเหมาเลยดีได้อย่างนั้นเหมาเลย
ไอ้เหี้ยเราของไปหมดเลย ขอกันนะอย่าตกโลกตายครับผม
ไปทำอีท่าไหนให้มันล่วงนะฮะ
เรียบร้อย ลอง ลองเลย
ๆมีคนตกโลก
ไอ้เหี้ย หัวเกลงงอนไม่ยอมทำดี
เฮียไม่
ไอ้เหี้ยโอเค
ทุกอย่างที่สะสมมาหายหมด
ขอกันนะอย่าตกโลกตายครับผม
อะไรที่สะสมมานะ
ลองเลย
โอ้ยโอ้ย
ไอ้บัวเกลกูงอน ไอ้
งอนแล้ว
Enderman
อ๋อ Enderman ตีอ่ะ
ตีตั้งแต่สะกิดล่วงเลย
เอาเลยเรียบร้อย
อะไรอ่ะจงกูเลิกเลย
ลองเลย
อ้าวคุณมิกกี้ไปไหนอะ
ไอ้เหี้ย เพชรสองขอเพชรสองชิ้นนะ
ฮะ ไม่
ติดวันอีก
ผมไปเรือนู้นอ่ะตรงนู้นมีเรืออยู่ไปเอาเรือนู้นขี้เกียจแย่ง
แต่ตอนนี้ก็มี อ๋อ
ไม่รู้ ใครขึ้นไปแล้วไหมอ่ะ
คุณนิกก็
ขี้เกียจแย่ง
คุณนิกไปก่อนนะ
ผมไปเอาเรือด้านหลังดีกว่า
ฟังหาเลยนะครับผมพอแล้วครับผมเหนื่อย ขอแล้วนะอย่าตกโลกตายครับผม
สงสารคุณลิคูชิบเป่งเลย
ผมไปเอาตรงนู้น
แต่เอาตรงนะขอพูดตามตรงว่าสงสารคุณโยมุชิบเป่งเลย
เฮ้ยลูกอะไรกลมๆมันอะ ลูกอะไรกลมๆลอยตามมาเนี่ย
แบบไอ้เหี้ยคือแบบไอ้เหี้ยแบบโอ้ของมัน
โอ้ยโดนเฮ้ยโดนลอยเฮ้ยอะไร
พอเลยออกไอ้
shulker บล็อก shulker block shulker block มันอยู่ไหนจาน
พอเลย
ไม่รู้อ่ะผมอยู่ตรงกลางทะเลทรายโอ๊ยลวงเจ็บเลยโอ๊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 ย
พอเลยออกเลย กูเข้ามอนทันเลยกูเข้าภาควาเลยกูช่างแม่งเลยเข้าภาควาแต่จะเข้าไปเก็บ
แล้วตอนนี้คุณโจกับคุณโยมุแยกกันเอ๊ะคุณโจกับคุณกะเอ๊ะ มิกิเออคุณโจกับคุณมิกิแยกกันฟาร์มหรือว่าฟาร์มพี่ด้วยกัน
แยกกันอยู่ครับ
แยกกันอยู่
ผมมาที่เรือ
ผมหาเรือ
ผม
เรือลำที่สาม
เจอเรือแล้ว แล้ว แล้วผมก็กำลังขึ้นไปอยู่บนเรือแล้ว
โอเคผมขอกลับบ้านก่อนแล้วกัน ติดอะไรอ่ะ
อ้าว
วอดิชิง
เดี๋ยวนะ มันมีเหมือนที่ว่า warp อีกด้วยอ่ะ
มันมีโอกาสสุ่มเกิดได้ตาม map ครับผม
อ้าว
อืม
แล้วผมก็ warp ตรงนี้ได้ปะหรือว่ามันไปทั่ว
ใช่มัน warp ได้ผมยังไงก็กลับมาที่เดิม
สารภาพก่อนเลยกันผมเอาดาบผมเอาหมาคุณลิกูมาลองดาบใหม่สองสามตัว
โอ้ <laughs> คนเรียกเขา
ผมโยน
ใจเย็นใช่ไหม
Enderman ลงพื้นนี่มันจะลงพื้นใช่ไหมแบบไม่ตายใช่ไหม
ลง
ไม่ตายไม่ตาย
มันตอนส่งประมาณ40 กว่าบล็อกแล้วมันจะตาย
ทำไมผึ้งเรามีแค่ตัวเดียวเนี่ยฮะทั้งบ้านเนี่ย
เฮ้ย ตกใจ ไอ้นี่ภาพลอย
อืม shulker box กี่อันนะ29อันขาดอันนึงเอาขอ30อันกูกลับแล้ว
<laughs>
ได้ปีกแล้วทำไงอ่ะ
โรงงานนรก
แล้วก็ตี
อ้าวไม่ใช่ตรงนี้เหรออ้าวชิปหายกูหลงอีกแล้ว
เป็น
ใครหยันหลงยังวะ อ๋อเจอแล้วจ้า
แล้วถ้าเกิดผัม warp อ๋อนี่ไงเจอละ
สวัสดีคร บ ไปแล้ว
warp ที่เดิมไป อ๋อ
แล้วก็มาตรงที่ไอ Ender Dragon ตายอาจารย์มันจะมีรูให้กระโดดลงไปอยู่
มีลูก
แล้วก็เครดิตขึ้น
ลง รูนั่นเลย ไปกลับบ้านดีกว่าเรา
เจอแล้วเอ
มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยนะกับการที่ได้บินเนี่ย
เรียบร้อย
จบเกมแล้วโว้ย